ก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ในคลิปนี้ก็คือคลิปที่สองตัวบนนะคะ เราก็จะลงชุดสองตัวบนให้เนาะ แอดจะใช้เด่น10หน่วยจับในสูตรของแอดนะคะ40ชุดมา เปอร์เซ็นต์60กว่างวดหลุดแค่5ครั้งนะคะ แอดก็จะเอามาดึงเนาะ งวดนี้แอดก็ทำเด่น10หน่วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เด่น10หน่วยบน15สำนักนะคะ เด่น10หน่วย บน จาก15สำนัก ชนนะคะ ก็มีเดี๋ยวจะบอกว่าชนกี่นั่นเนาะ0 5 7 3 4 6 8 9 1ก็คือ จาก15สำนักนะคะ ชนกัน เอาเดี๋ยวก่อนนะ ลืมเขียนไปว่าชนเท่าไหร่เนาะ แต่จำได้ว่าเขียนไว้นั่นแหละ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆรอแป๊บหยิบก่อน อยู่นี่เอง ชนกันที่ จดแอดก็จดไว้ในนี้ในสมุดนี่แหละ10หน่วยนะคะ เสียเวลาซะแล้ว ไม่ได้หาข้อมูลไว้เดี๋ยวนะ10หน่วยบนอ๋อเจอแล้วค่ะ0ได้ชนกัน9สำนักค่ะ แล้วอัน5กับ7ได้ชนกัน8สำนักนะคะ อันนี้ชน7สำนักเนาะ อันนี้ชน6สำนักค่ะ ก็ยังมีอีก2ตัวนะคะชน5สำนักนะคะก็มี2กับ1นะคะ อันนี้ เราก็จะไว้เป็นจับเป็น เมื่องวดที่แล้ว ก็ชน จับคู่เป็น73เลยค่ะ4ตัวแรกเนี่ย แอดก็ไม่ได้หาอันเก่ามาวางไว้เนาะ เพื่อนๆก็ไปเปิดดูเอาละกัน ข้อมูลเก่าไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนแต่แอดจะมาจับ เลขให้นะคะ ก็ยังไม่เน้นเด่นนะก็มี0จะจับแค่3ตัวนี้นะคะ คือ057เนี่ยนะคะ แอดจับมาได้ก็มี ชุด2ตัว บน จากเด่นนะคะ จากเด่น10หน่วยเนาะ ก็มี40 10 60 20 50 70 51 52 65 75 85 71 72 74 76 78 79 73 53และ59กันนะคะ มี40ตัวกลับเนี่ยนะคะ40ไม่มี40ต้องอยู่ในตัวกันนะคะ40แล้วก็30และ90ค่ะ แล้วก็เขียนผิดไป ตัวกันไม่มี ก็ จะได้ทั้งหมดเดี๋ยวนะคะนับก่อนเนาะ1 2 3 4 5 6 12 13 14 15 16 17 18 19ชุดนะคะ19ชุดรวมกันด้วยก็22ชุดนะคะ19ชุด กัน3ชุดค่ะ อันนี้แอดเอาแค่เด่น3ตัวนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวอันนี้หลุดถ้า3ตัวนี้หลุดนะเลขที่จะมาก็คือจะอยู่ในนี้เนี่ย3ตัวนี้นะคะจับคู่ที่เหลือได้เลยเพื่อนๆเนาะ เนี่ยก็จะมาจับคู่เลขที่เหลือได้เลย ก็แอดก็มีข้อมูลให้2ตัวบนแค่นี้นะคะแต่2ตัวบนเนี้ย3งวดติดแล้วนะคะที่เข้าตัวกัน ชอบไปเข้าอีตัวกันนะคะตัวเด่นนี่ไม่ค่อยเข้างวดนี้ก็กลัวจะมานี่แหละ7กับ5นี่แหละเพื่อนๆก็ดูเอาเนาะมาดึงเอา เดี๋ยวแอดก็จะเอาข้อมูลเนี้ยถ่ายลง ไปติดตามแอดได้นะคะในเฟซนะคะ อันนี้ชื่อเฟซแอดเนาะรวมทรัพย์เป็นสุขแอดก็จะถ่ายรูป ไปลงให้เพื่อนๆก็ไปดูเอาเนาะ เสร็จแล้วก็เอา2ตัวเนี้ยไปจับชุด3ตัวที่แอดลงไปให้คลิปก่อนหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวแอดจะมาสรุปใหม่ ว่า อีไหนเด่นอีไหนรองอีไหนนั่นเนาะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆและ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูขอให้มีโชคมีชัยในวันปีใหม่ไทยเนอะสวัสดีค่ะ